ไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเธอเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนเชื่อนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม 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 ไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเธอเดิม
หลังจากจบซีซั่น สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด การพลาดแชมป์ทุกอย่างของบาร์เซโลนามันก็มีความหมายที่ชัดเจนว่าบาร์เซโลนายุคของแฟรงค์ไรกาที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของวงการกับความคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันหก ได้ยุติลงเป็นที่เรียบร้อย ซีซั่นนี้บอร์ดบริหารได้เทงบเข้าไปคว้าตัวเทียรี่อองรีมาจากอาร์เซนอลเพื่อเข้าไปอยู่ในภารกิจเอาแชมป์กู้คืนมาจากเรอัลมาดริดที่บาร์ซ่าเสียแชมป์ให้แบบพลิกความคาดหมายและโคตรขาดใจซึ่งพวกเขาเชื่อว่าหากได้ตัวอองรีมาประสานงานกับดาวเตะระดับพระกาฬอย่าง Ronaldo และซามูเอลเอโต้บวกกับดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้นอย่างลีโอเนล Messi เป็นสี่ประสานแนวรุกแฟนตาสติกโฟร์ก็ไม่น่าจะมีใครหน้าไหนหยุดพวกเขาได้แต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยการเอาทั้งสี่คนเล่นร่วมกันมันเป็นส่วนผสมที่ไม่ลงตัวบาซ่าจากเป้าหมายที่ต้องการไล่ล่าทวงแชมป์คืนจากเรอัลมาดริดที่ปีก่อนหน้าพวกเขาแพ้ราชาชุดขาวไปเพียงแค่ head to head แต่ว่ามาคราวนี้พวกเขาจบซีซั่นด้วยการตามหลังอาริโตชกาดไปสิบแปดคะแนนเท่านั้นยังไม่พอยังไม่ได้รองแชมป์จบเป็นอันดับที่สามในลีกอยู่เหนืออันดับห้าอย่างเซบีย่าที่ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพียงสามคะแนนเท่านั้นบอลโกปาเดเรก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปพลาดท่าพ่ายกับแมนยูในรอบรองซึ่งจากผลงานที่น่าผิดหวังทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกต้องจัดการสั่งปลดแฟรงค์ไรกาดโค้ชผู้นำแชมป์ยุโรปมาสู่ทีมแต่ทว่าตอนนี้เรื่องของไรกาดกับสโมสรมาสุดทางและประตูที่ปิดฉากยุคของไรกาดนั่นก็คือประตูสุดสวยของพอสโคในเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองของ ยู ซี แอล ปีนั้นหลังจากนั้นสโมสรก็ได้เฟ้นหานายใหญ่คนใหม่ของทีมมาคุมทีมให้ได้ก่อนจะไปจบที่การดันเป๊ปกวาร์ดิโอลาโค้ชหนุ่มที่คุมทีมชุดบีเข้ามาทำหน้าที่แทนไรกาดซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป๊ปไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของบอร์ดบริหารเพราะตอนนั้นคนที่บอร์ดให้ความสนใจนั่นคือโชเซ่มูรินโญ่ยอดโค้ชชาวโปรตุเกสที่กำลังว่างพอดีหลังแยกทางกับเชลซีมูรินโญ่ถือว่ามีความผูกพันกับบาร์ซ่าเพราะว่าเคยทำงานที่นี่มาช่วงยุค เก้าสิบ ในฐานะทีมงานของเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันและหลุยส์ฟานกันแต่คนที่ขัดใจก็คือโยฮันคราฟตำนานกุนซือเทวดาของทีมที่เป็นที่ปรึกษาสโมสรไม่เห็นด้วยกับการที่เอามูรินโญ่เข้ามาเพราะว่าจะทำให้เสียภาพลักษณ์ของสโมสรกับสไตล์ขวานผ่าซากและสไตล์การเล่นที่มูรินโญ่ดูจะขัดกับฟุตบอลของบาร์ซ่าดังนั้นชื่อของนามูเลยตกไปสุดท้ายหวยมาออกที่กวาดิโอลาในที่สุดซึ่งตัวของเป๊ปไม่ใช่คนอื่นคนไกลของทีมเขาเป็นขุนพลชุดแชมป์ยูโรเปียนคัพเมื่อปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นกัปตันทีมสโมสรมานานหลายปีประสบความสำเร็จมากมายเรียกได้ว่า ดี เอ็น เอ เป็นบาร์ซ่าเต็มขั้นแต่ปัญหาก็คือเขาเพิ่งคุมทีมระดับเยาวชนมาเท่านั้นและนี่ก็เป็นงานระดับคุมทีมบาร์เซโลนาซึ่งว่ากันว่าเป็นงานที่โคตรยากที่สุดในโลกเป๊ปเดินเข้ามากับตำแหน่งพร้อมกับข้อสงสัยที่เขาต้องเจอมากมายซึ่งมันก็ต่างจากที่คนภายนอกเห็นคนภายนอกมองว่าทีมที่เป๊ปได้ต่อจากรายการมีแต่ของดีแต่ความจริงสิ่งที่เป๊ปเจอมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับถอดรหัสดูกันทีละตัวบาร์ซ่าชุดนั้นนักเตะหลายคนเริ่มจะโรยราสิ่งแรกที่เป๊ปมองก็คือระบบ Fantastic Four มันไม่ work เลยแม้แต่น้อยเขาต้องโละนักเตะอย่างน้อยหนึ่งคนออกไปแม้ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ตาม Messi คือคนที่ต้องเก็บไว้อองรีก็เพิ่งย้ายเข้ามายังมีโอกาสจะเรียนรู้กับนักเตะคนอื่นเพื่อเค้นฟอร์มเก่งเอโต้เป็นนักเตะที่เป๊ปคิดจะลดในตอนแรกแต่ว่าหลังจากที่ปรับความเข้าใจจับเข่าคุยกันแบบตรงไปตรงมาเอโต้ได้อยู่บาร์ซ่าต่อแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ถูกกันสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับคนที่ต้องไปก็คือ Ronaldo สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมในตอนนั้นที่เป็นที่รักของแฟนๆบาร์ซ่าทุกคนซึ่งถึงตอนนั้นมันถึงเวลาแล้วที่ต้องแยกทางกันสาเหตุก็เพราะว่า Ronaldo ตอนนั้นแม้ว่าอายุจะเพิ่ง ยี่สิบแปด ปีแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ใช่แบบนั้นเขาเป็นสายปาร์ตี้ไม่สามารถรักษาความฟิตแบบเดิมเอาไว้ได้ซึ่งมันก็หมายความว่าบาร์ซ่าจะกลับมายิ่งใหญ่เหยินน้อยต้องออกไปจากทีมก่อนจะโดนลบไปให้กับเอซีมิลานในเวลาต่อมาซึ่งพอ Ronaldo ไปปุ๊บก็หมายความว่าเป๊ปต้องหาศูนย์รวมใจคนใหม่ของทีมและคนที่เขาเลือกนั่นก็คือลีโอเนล Messi ดาวรุ่งของทีมในตอนนั้นที่หลายคนเชื่อว่าน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดนักเตะอย่างแน่นอนและไอการดัน Messi ขึ้นมาเป็นเสาหลักของทีมตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมันจะเสี่ยงเกินไปหรือไม่นั่นเป็นสิ่งที่หลายคนยังตั้งคำถามกับเป๊ปอยู่ในเวลานั้นปัญหาอีกอย่างที่เป๊ปต้องทำก็คือเขาต้องเอาชนะใจ Messi ให้ได้เพราะว่าหากไม่สามารถเอาชนะใจเสาหลักของทีมได้ถ้าเสาหลักของทีมไม่สู้ถวายหัวให้มันก็เป็นเรื่องยากที่ทีมจะไปได้ไกลตอนแรก Messi ไม่ได้ดูยินดียินร้ายกับการมาของเป๊ปสักเท่าไหร่เขาไม่ได้สร้างปัญหาก็จริงแต่ว่าไม่ได้แสดงออกว่ารักโค้ชคนนี้มากเท่าไหร่นักจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แนบแน่นกันมากขึ้นก็คือในช่วงเวลาแบบนั้นทีมชาติอาร์เจนตินามีคิวลงเล่นโอลิมปิกซึ่งไอคิวที่ว่ามันชนกับการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบคัดเลือกของบาร์ซ่าพอดีมันจึงกลายเป็นสงครามระหว่างสโมสรปะทะทีมชาติซึ่งก็มี Messi เป็นคนกล้าอาร์เจนตินาต้องการดึงตัว Messi ไปเล่นในรายการนี้ซึ่งเป้าหมายของพวกเขาคือการคว้าเหรียญทองมาครองส่วนบาร์ซ่าเองก็ไม่อยากจะพบกับความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นกับการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาต้องการให้ทีมมีนักเตะดีสุดลงสนามแม้ว่าคู่แข่งจะไม่ได้เก่งกาจมากนักสำหรับรอบนี้เป๊ปรู้ดีแก่ใจว่า Messi อยากจะไปเล่นโอลิมปิกกับทีมชาติเพราะว่านี่คือโอกาสดีที่จะได้เหรียญรางวัลโอลิมปิกติดข้อและ Messi เองก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่ที่ต้องมาอยู่จุดนี้แต่เขาไม่ได้แสดงออกมาเพราะไม่อยากให้ทีมมีปัญหาสุดท้ายเป๊ปที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักเตะมาก่อนและเคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกกับสเปนมาแล้วจึงให้คำมั่นสัญญากับ Messi ว่าเขาจะดึงดันให้ Messi ไปเล่นโอลิมปิกที่ประเทศจีนส่วนตัวเขาจะทำทีมผ่านเข้ารอบให้ได้ซึ่งสุดท้ายก็ win-win ทั้งสองฝ่ายบาร์ซ่าเข้ารอบส่วน Messi ไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้ถึงเวลานั้นเป๊ปได้ใจ Messi เป็นอย่างมากและ Messi ก็ตอบแทนทีมและเป๊ปได้ฟอร์มระดับพักการทันที รูปแบบการเล่นของบาร์ซ่ายุคของเป๊ปเปลี่ยนไปจากยุคของไรการ์ดมีรายละเอียดของเกมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการครองบอลวันนั้นบาร์ซ่ามีชาบี้เฮอร์นันเดสอังเดสอิเนสตาเป็นแกนหลักสำคัญซึ่งก่อนหน้านี้ชาบี้แม้ว่าจะเป็นตัวหลักของไรการ์ดแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาโดดเด่นยิ่งกว่าเดิมมากและก็มีบทบาทมากขึ้นในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเช่นเดียวกับอิเนสตาที่เจิดจรัสในโลกลูกหนังแบบเต็มตัวตอนที่มาอยู่กับเป๊ปนี่เองเท่านั้นยังไม่พอครับเป๊ปยังโละนักเตะจากยุคไรการ์ดไปแปดคนแล้วเอานักเตะที่ตัวเองต้องการเข้ามาซึ่งการซื้อสุดปังสุดคงหนีไม่พ้นการคว้าดานี่อัลเวสแบ็คขวามาจากเซบีย่าและเคราร์ดปิเก้ที่ตอนนั้นยังเป็นแค่ดาวรุ่งมาจากแมนยูก่อนที่ทั้งสองจะกลายเป็นตัวหลักของทีมนานหลายปียังไม่พอแค่นั้นนะครับหนึ่งในผลงานระดับ masterpiece ก็คือการดันเซอร์จิโอบุสเกตดาวรุ่ง no name จากทีมชุดบีขึ้นมาเป็นกลางรับตัวท็อปในโลกนี้อีกต่างหากบาซ่าปีนั้นสตาร์ทไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าพอทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางทุกคนเข้าใจในแท็กติกก็ไม่มีใครหน้าไหนหยุดพวกเขาได้ทีมเล็กทีมใหญ่ทีมไหนไม่สำคัญพวกเขาแม่งยิงไส้แตกสาแรกขาดหมดเรอัลมาดริดก็หงิดแดกแอตเลติโกมาดริดก็หงุดหงิดโดนยิงกันไปทีมละครึ่งโหลหรือจะเป็นบาเลนเซียกับเซบีย่าที่ปีนั้นต่างโดนกันยับทั่วหน้าพวกเขาขึ้นเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าตั้งแต่นัดที่เก้าก็ไม่มีใครเขี่ยพวกเขาลงจากตำแหน่งจ่าฝูงได้อีกเลยก่อนที่บาซ่าจะเดินสง่างามครองแชมป์ได้แบบง่ายดายก่อนจบลีกเกือบเดือนรายการโกปาเดเรพวกเขาก็เดินหน้าเข้าชิงและคว้าแชมป์ด้วยการตบบิลเบาไปแบบไม่ยากตีน สี่หนึ่ง ส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาเจองานหนักที่สุดในรอบรองก็คือโกงความตายปราบเชลซีมาได้แบบใจหายใจคว่ำจากประตูของอิเนสตาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและก็ไปโชว์ฟอร์มได้แบบโคตรเหนือชั้นเอาชนะแมนยู สองศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศที่กรุงโรมฟุตบอลของบาร์เซโลนาในยุคของเป๊ปมันกลายเป็นเหมือนของใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนในวงการลูกหนังและกลายเป็นเทรนด์ฟุตบอลในอุดมคติที่ใครๆก็อยากจะเล่นแบบนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจากทีมที่ล่มสลายของไร้กาดกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลสเปนที่ได้ทริปเปิลแชมป์ก่อนจะต่อยอดไปคว้าหกแชมป์ในช่วงที่เหลือของปีเป๊ปไม่ใช่แค่ทำให้ทีมดีขึ้นแต่ว่านักเตะของเขาทุกคนเก่งขึ้นชาบี้กับอิเนสตาได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายให้เป็นโคตรบอลที่การเล่นระดับสูงเสียดฟ้ามันก็เริ่มมาจากตอนที่ร่วมงานกับเป๊ปนี่แหละดานี่อัลเวสกลายเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกก็มาจากการร่วมงานกับเป๊ปเช่นเดียวกับเคราร์ดปีเก้ก็แจ้งเกิดเต็มตัวในยุคเป๊ปกวาร์ดิโอลาและที่สุดจริงๆก็คงหนีไม่พ้นลีโอเนล Messi ที่ก่อนหน้านี้จะร่วมงานกันกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขาไม่เคยยิงได้เกินสิบหกประตูต่อซีซั่นแต่ว่าหลังจากนั้น Messi ก็กลายร่างกลายสภาพเป็นนักเตะจากต่างดาวยิงประตูเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรในเวลาต่อมาซึ่งยุคทองของบาร์ซ่าที่กวาดแชมป์ต่างๆมากมายมันก็เริ่มต้นขึ้นจากการเข้ามาของผู้ชายที่ชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลานี่แหละครับดังนั้นใครที่มองว่าเขาโชคดีที่อยู่ทีมใหญ่ขอให้ลองคิดใหม่ไตร่ตรองดีๆแบบไม่มีอคตินะครับและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีๆโปรดกดไลค์กดหัวใจและกดแชร์ให้ขอบสนามด้วยครับ